สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็
สองโมงสอง
ไปดูแป้งซีบิงแล้วก็ดูมาได้สักพักแล้วนะคะมาดู
ไปถึงสองโมงกว่า แล้วครอบเสร็จกลับเลยจบแล้ว
ไปดูกัน
ไม่ซีเรียส อย่าไปทำให้ซีเรียส
กดตรงนี้นะ คนเราก็จะเจอนะไม่ใช่
Lazada สิบสอง สิบสอง
เสร็จแล้วนะคะมาดูกัน
โอ้เอาจริงพี่ผมลบทีออกหมดเลยอะ Lazada สิบสอง สิบสองช็อปทุกๆห้าร้อยบาทลดเพิ่มอีกห้าสิบบาทช็อปเลย
คน
เวิร์กันค่ะ โอ้โห เห็นของเล่นหลายๆอย่างเนี่ยก็น่าเล่นไปนี่นายคิดเหมือนฉันไหมเจ้าสล็อตหนึ่งฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสองที่นี่มันปลอดภัยไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องไปเล่นสวนสนุกนี้ได้ ฉันอยากจะมีวันปีใหม่ที่มันดีๆกับเขาบ้าง ของเล่นชิ้นแรกที่เราจะมาเล่นกันนะคะนั่นก็คือ Disney Frozen นั่นเอง เอาล่ะเมื่อไม่มีคนต่อคิวนะคะ เราขอตัวไปก่อนเลยแล้วกัน นี่หนูๆจ้าเชิญเล่นได้ตามสบายเลยนะ ฉันว่าแอนนาผมเหมือนขนมปังฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย เอาล่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นฉากน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โหไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทะลุออกมาตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันว่าเราตายแน่ๆเลย เอาล่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอารางเลื่อนออกมาก่อนค่ะมาแล้วครับเจ้านาย เมื่อรางเลื่อนมาเรียบร้อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันก่อนรอฉันก่อน เอาเลยค่ะเดี๋ยวเรานั่งรางเลื่อนไปเลยนะคะ
อ่ะพูดถึงเกม Roblox ก็อยากเล่นเหมือนกันจ้าไปดูกัน <laughs> นี่เข้าไป คือพูดจากเกม Roblox ก็คืออยากเล่นมาก
จำปา เจ้าที่เทพธิดา
ใครเนี่ยที่อยากรู้ว่าเราจะเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะว่าจะให้เราเล่นเกมอะไรได้ วู้ มาดูกัน เล่นเกมอะไรดีนู้ เฮ้ย เกมนี้ไม่เอาผลิตตัง มาดูกัน
เอาอาหารที่วางอยู่ตรงนี้หายไปไหนแล้วล่ะ
มา
อ๋อนี่ไง
นี่ เกมนี้กัน อู้มาเข้าเกม Roblox แล้วก่อนนะ ไปพูดถึงเกม Roblox ก็อยากเล่น เฮ้ย ต้องรีบไปแล้วเฮ้ยดูสิลูกค้าอยู่ไหนน่ะ เฮ้ย มาแล้ว จู ลูกเป็ดดีกว่า
ก็ที่
โอ้
ไว้พรุ่งนี้
โอ้ ยออกมาจากข้างหน้ากลัวได้แล้ว
ตอน
เฮ้ยรีบออกไปเร็วรีบออกไปฉันต้องรีบออกไปเนอะ โอเค
หลายที
โอ้โหดูทุกคนตรงนี้เป็นนมโอ้โห
คิดจะมีแม่บ้าน
นมโรงเรียนซีเรียสองกล่องนม ถ้ามีหวังตกลงไปคือไม่รอดแน่เลย ไปกระโดดอันนี้อึ๊บ ซอสมัสตาร์ดกับ ซอสมะเขือเทศ คนแล้วก็มาตรงนี้ รู้สึกจะเซฟนิดนึงโอ้โหทำไม สีแดงมัน เข้มเข้มงวดงวดยังไงก็ไม่รู้แล้ว สีส้มสิ มันน่าจะเน่ามากเลยทุกคน มาตรงนี้ เราก็เคยดูพี่แป้งเล่น แบบนี้นะคะมันเป็นแบบเดียวกันเลยแต่ว่า มันเป็นแบบหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นสี แบบ เป็นน้ำโค้กนะมาดูกัน นี่ผมทอง ผมแบบเข้มอันนี้ก็ผม อ่อนอันนี้ก็ผม แต่อู้อันนี้ผมเปลี่ยน มา อูลาวา ร้อนเดือด เดือดเดือด รีบไปตรงนี้นะ เร็วรีบไปโอ้ยโอเครู้แล้วรู้แล้ว
ใช่ไหมคนดี
ไปเลย อู้
พูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณ
ไป เฮ้ย ทุกคนตกมานะ คือไม่มีหวังรอดเลยอ่ะ
เลือกวัวดู เลือกนางดูแม่
มันจะไม่มี หวังแบบแบบนี้เลยนะทุกคนดูดีดูดูนะคนบอกว่าเสียงดังเกิน ก็คือเราจะกลบเสียงพ่อเรานะ มา อู้ใบพัดอย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี นี่ไป ไปเข้าอุโมงค์นี้กันขอซูมหน่อย ออกมาจากตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นล็อกขังนะ แล้วเรามาตรงองุ่นกันองุ่นแอปเปิ้ล แล้วก็กล้วยส้ม มา อู้เป็นบล็อกโคลีบล็อกบล็อกโคลีแต่ไม่มีบล็อกโคลี เป็นแตงกวา ตัวได้มะละกอ แปลกมากเลยทุกคน คือมันแปลกป่ะทุกคนอันนี้หัวหมู ทุกคน มีมะเขือเทศก็ได้มะเขือเทศ มีเห็ดก็ไม่ได้เห็ดเอาได้เห็ดแต่เห็ด มาอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็ ตรงนี้มัน ซ่อนไม่ได้นะ ตรง
ได้
ตรงนู้นมีที่ซ่อนอยู่
ทะลึ่งตึงตัง
พวกเราลืมแซดไม่ใช่สิเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว คอมไม่เด้อ คอม ได้ได้ได้ ยังไม่มาหอมอีก
นี่นะคะ
เร็ว หอมก่อน
มาทุกคน
ไวไว ไวไว
แล้วก็กระโดดแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวไอ้ตุ๊ดอะเดี๋ยวมาหอมยังอีก
ไปแล้วก็มาตรงนี้นะคะมา save นะ
หงอยยังหงอย
เร็วเร็วๆไปตรงนี้นะ
อ้าวหอม
ใจแล้วหยุดพูดได้แล้วไปทุกคนอันนี้ห้ามโดน แบบน้ำท่วมสุโขทัยปีที่แล้วนะ มาแล้วน้ำก็เหลืองอ่อยเลย เพราะมันคือน้ำมันนะฮะ
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
มาทุกคนเราก็จะเดินทางไปตรงนี้นะ ว้า ว้า เดี๋ยวทุกคนอู้มันก็จะเห็นถังขยะตรงนี้ใช่ปะ อ่าแล้วก็จะไปเซฟตรงนี้ ก็จะเป็นกลุ่มเสื้อผ้านะ ทำไมทำไมตอนนั้นเราถึงต้องกลับไปอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ถ้าเรา save ไม่ได้ save อันนั้นนะคะแล้วก็เราก็มา save อันอื่นมันจะไม่ได้นะคะทุกคน เกมนี้มันน่าหลงไหล ทุกคนมันน่าหลงไหลมากเลยนะคะไอ้ตรงเนี้ย เพราะมันไม่สวยเลยไม่ใคร แต่คือเราอยากรู้ไง
ซักซักผ้าตัวให้พ่อว่า
ไม่ได้ซัก
ผ้าตัวพ่อซักผมตัวผ้าตัวซักเลย
มาทุกคนทุกคนนี่นะคะนี่นะแล้วก็กระโดดไปอย่างนี้เลยว่ากระโดดไป
มาม่า น่าสงสารแดกมา
กระโดดไป พ่อครับพูดเบาๆได้ไหมครับ
ได้ครับ
มาทุกคน เราก็บอกพ่อนิดหน่อยนะ ไม่ นี่นี่ โอ้ทุกคน